มาดูหมาบ้านผมนอนนะครับ ไม่ได้นอนข้างล่างนะมันนอนบนมอเตอร์ไซค์อ่ะ ไงปุ้ย นะ ข้างล่างมีไม่นอนมึงเห็นเพื่อนเขานอนไหม มึงอ่ะ ข้างล่างมีก็ไม่นอนดูเพื่อนเขานอนนน เห็นไหมดูเพื่อนเขานอนดิ นอนบนทำไมอ่ะ นะ ข้างล่างมีไม่นอน เออ เลื่อนบอกเลขหรือเปล่าวะบอกหวยหรือเปล่าปุ้ย 05067หรือเปล่าปุ้ยมึงอ่ะ แต่คันนี้มันนอนนะดูดิมันกัดพังหมดแล้วเนี่ย แล้วมันรถคันใหม่มามันเปลี่ยนที่นอนทีนี้ ดู พอกลางคืนมันง่วงนอนมันก็ ตกรถทีเนี้ย
เปิดแนวนี้ตอนมันหุ่มลง
ยังไงปุ้ย ข้างล่างมีไม่นอนนะ